สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูก้อยกับครูแอนนะคะ มีความรู้ดีๆเรื่องสัตว์นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นหมู อูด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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นวัว มอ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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นลิง เจีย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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นช้าง แปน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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นแมว เมียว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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นไก่ กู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 มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรล่ะนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นเป็ด กาบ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 อ่า ต่อไปนะคะครูก้อย จะให้นักเรียนสรุปบทเรียนนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเรื่องสัตว์แล้วก็มีตัวอะไรบ้างนะคะอ่าตัวตัวแรกนะคะ อันนี้คือเป็ดอ่าตัวต่อไปอันนี้คือไก่อ่าตัวต่อไปนะคะ อันนี้คือแมวอ่าตัวต่อไปอันนี้คือช้างอ่าตัวต่อไปอันนี้คือลิง ต่อไป วัว และก็ หมู อ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก้อยกับครูแอนก็นำความรู้เรื่องสัตว์มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ